จะเรียกได้ว่าเป็นการยื่นใบลาออกแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณปรีดีดาวฉายหลังจากที่รับหน้าที่ได้ประมาณ ยี่สิบห้า วันเท่านั้นไม่ถึง หนึ่ง เดือน ระบุว่าเป็นปัญหาสุขภาพนะคะเลยต้องลาออก แต่ถ้าไปติดตามเรื่องการทำงานภายในกระทรวงการคลังก็อาจจะพอจะเห็นภาพนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องเผชิญแรงกดดันอย่างมากทีเดียวช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะ คุณอุรชัยคะภายในกระทรวงการคลังเนี่ยมีการเสนอชื่อเกี่ยวข้องกับคนที่จะมารับตำแหน่ง
ครับ
ซึ่งคุณปรีดีก็เสนอชื่อด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมคะสำหรับการลาออกนะคะ
ครับ คือกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปในแนวแนวทางนั้นเขาก็เชื่อนะครับว่ามันจะเป็นการประชันกำลังภายในกัน ระหว่างคนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกมาอย่างคุณปรีดี กับคนที่ถือว่าเป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ อย่างอย่างเช่น คู่กรณีของเขาที่ปรากฏขึ้นในการนี้คุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนดูเหมือนว่าจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่า แล้วหลังจากนี้ใครจะมาทำหน้าที่แทนรัฐมนตรีคนนอก ซึ่งก็เข้ามารับตำแหน่งแทนรัฐมนตรีคนนอกคนเก่าอย่างเช่นดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับต้นเรื่องเนี่ยเป็นความพยายามในการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงในกระทรวงการคลังนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม มีการเสนอรายชื่อบางรายชื่อที่อาจจะขัดแย้งกันเองกับทางแกนนำของทางกระทรวงบรรดาเจ้ากระทรวง แล้วก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับในการประชุมครั้งนั้น ชื่อที่ถูกเสนอโดยคุณปรีดี คือคุณลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง จะให้ไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือ คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง ประกาศว่ามีรายชื่อที่ต้องการเสนอเข้ามารับตำแหน่งเหมือนกัน นั่นก็คือคุณประภาสคงเอียดนะครับ ดำรงตำแหน่งณขณะนั้นคือผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ให้ไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพสามิตนี่แหละครับ ทีนี้ชื่อที่ถูกเสนอโดยคุณปรีดีเนี่ยไม่ได้รับการขานแต่ชื่อที่ถูกขานคือชื่อที่ถูกเสนอโดยคุณสันตินะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาห้ามทัพก็คือคุณวิษณุเครืองามขุนพลกฎหมายบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าชื่อที่ขานมันไม่ตรงกับชื่อในเอกสารที่เสนอ ก็คือชื่อที่ขานเนี่ยเป็นชื่อของรัฐมนตรีช่วยคลัง ชื่อในเอกสารเป็นชื่อของรัฐมนตรีคลัง
แต่พ่อ ค่ะนั่นสิคะแต่ว่าพอไปถามกรรมการห้ามมวยอย่างคุณวิษณุก็บอกว่าแปลกใจเหมือนกันที่คุณปรีดีประกาศลาออกนะคะเพราะว่าก็บอกแล้วว่าน่าจะเสนอชื่อตามที่ได้ระบุไว้สำหรับอธิบดีกรมสรรพสามิตนะคะ
ครับ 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 เพราะว่าสุดท้ายแล้วการประชุมวันนี้ก็เสนอชื่อตรงตามที่คุณปรีดีได้เคยประกาศไว้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับ นั่นก็คือเสนอชื่อคุณลวรณแล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีก็เคาะแล้วด้วยนะครับ ให้เป็นการสลับตำแหน่งกันสามตำแหน่งสำคัญสำคัญครับ แล้วก็ให้นำเอาข้าราชการระดับสูงเป็นไปตามที่ทางคุณปรีดีเสนอ เพียงแต่ว่าเนื้อหาของการประกาศลาออก ที่บอกว่าที่คุณวิษณุบอกว่าแปลกใจก็คงเพราะว่า ก็ถ้าพูดกันแบบบ้านๆสนิทกันก็คงมองว่าก็ไม่น่าจะงอนน้อยใจเรื่องนี้เพราะสุดท้ายคุณลวรณรายชื่อที่ถูกเสนอมาก็เป็นไปตามโผของคุณปรีดีเพียงแต่ว่าถ้าย้อนกลับไป ในช่วงที่เกิดวิวาทะ ประลองกำลังภายในกันกับคุณสันติเนี่ย แล้วสุดท้ายคุณวิษณุจะต้องเป็นผู้ที่มาห้ามทัพนะครับตอนนั้นเนี่ยคุณปรีดีจะรู้สึกยังไงนะครับ เสนอชื่อมาแล้วกลายเป็นว่ารัฐมนตรีช่วยปฏิเสธมีคนในใจขานชื่อพาเราพากรในที่ประชุมเลยนะครับสำหรับคุณปรีดีซึ่งเป็นรัฐมนตรีคนนอกคำที่เราใช้กันเนี่ยก็คงจะทราบแหละว่ามันไม่หมูซะแล้วนะฮะ
ค่ะดูเหมือนรับน้องแรงทีเดียวนะคะสำหรับกระทรวงการคลังค่ะก็คงจะเป็นโจทย์ต่อไปนะคะคุณอรชัยอุรชัยว่าแล้วใครจะเข้ามารับตำแหน่งนี้แทนซึ่ง
ครับ ครับ
ก่อนหน้าที่คุณปรีดีจะตอบรับก็ได้เห็นการพยายามที่จะช่วงชิงตำแหน่งนี้อยู่ถ้ายังจะเป็นคนนอกจะยังต้องมาเจอศึกในแบบนี้หรือไม่นะคะ
ครับ กระทรวงใหญ่ก็อย่างนี้นะคุณณัฐาคิดว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีกำลังคิดถึงคุณสมคิดอยู่หรือเปล่าครับ
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะอาจจะนึกถึงช่วงนี้ทำงานร่วมกันอยู่ก็ได้นะคะ
ครับ คือการหาคนมาแทนนี่คงจะไม่ง่ายคุณสมคิดเองก็เป็นรัฐมนตรีคนนอกที่ก้าวเข้ามารับตำแหน่งแทนรัฐมนตรีคนนอกอีกอย่างเช่นหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลแต่ผมใช้คำว่ารัฐมนตรีคนนอกช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาของรัฐบาลคสชนะครับทีนี้การจะหาคนเข้ามาแทนคุณปรีดีดาวฉายซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็อยากได้ตัวซะเหลือเกินแต่ว่ามีก็อสซิปการเมืองเกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนหน้าของการรับตำแหน่งนะครับที่บอกว่าคุณปรีดีเองก็อาจจะไม่สะดวกใจที่จะเข้ามารับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีคลังตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณปรีดีให้เหตุผลในการลาออกปัญหาสุขภาพเป็นโรคเครียด เครียดเพราะมาประลองยุทธกับนักการเมืองมืออาชีพหรือเปล่านี่ก็คุณปรีดีเท่านั้นที่จะรู้คำตอบนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นการลาออกในเวลาอันรวดเร็วนะคะหลังจากทำหน้าที่ได้ ยี่สิบห้า วัน
ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ